พูดดิสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J2G Gaming ตอนนี้อยู่กับก็จิ J2G
ทเวนตี้
นี่นะกับเกม babybus นะฮะซึ่งมีหลายเกมมากๆเลย โอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่า
แล้ว
ยอดฮีโร่สี่คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน babybus ได้แก่
กิกี้
มิวมิว
แโมโม
แฮง โมโม วันหนึ่ง ได้มีราชาผู้ชั่วร้าย ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งมีเป้าหมายยอดฮีโร่ผู้กล้าหาญใช้พลังพิเศษของตน เข้าต่อสู้กับราชาผู้ชั่วร้าย เพื่อพิทักษ์ความสงบของหมู่บ้าน babybus สวัสดี ผมคือยอดฮีโร่กีกี้ ผมพร้อมที่จะต่อสู้กับราชาผู้ชั่วร้ายเสมอ ปี๊บปี๊บ ได้โปรดช่วยผมที มันมีปลาหมึกน่ากลัวอยู่ในเมืองใต้บาดาล เลือกยอดฮีโร่ที่จะเป็นกัปตันทีม
แฮง
ผมคือยอดฮีโร่แฮงค์ ผมมีพลังแม่เหล็กวิเศษทุกรูปแบบ ที่ใช้ดึงเหรียญให้มาหาผมได้ babybus ทีมยอดฮีโร่พร้อมออกปฏิบัติการแล้ว
อันตรายอย่างนั้น
หัวใจของยอดฮีโร่หมดแล้ว โปรดเลือกยอดฮีโร่คนอื่นมาสู้ต่อ
มาสิครับ ไปช็อตเอา ไปช็อตนี่ไม่ได้
หัวใจของยอดฮีโร่หมดแล้ว โปรดเลือกยอดฮีโร่คนอื่นมาสู้ต่อ
ยังชั่ แต่นี่เขายังชั่ว ระวัง อีกแล้ว เหลืออีกตัวเดียวอะค่ะ
หัวใจของยอดฮีโร่หมดแล้ว โปรดปลุกฮีโร่กิกี้ babybus ใช้พลังธาตุ น้ำแข็งไฟ สายฟ้า แสงสว่าง หัวใจของยอดฮีโร่หมดแล้ว โปรดเลือกยอดฮีปลุกฮีโร่กิกี้
อีกแล้ว
ระวัง ระวังให้ดี
อุ้ยหัวใจหาย
คุณได้เข้าสู่ดินแดนราชาผู้ชั่วร้ายแล้ว เตรียมเข้าต่อสู้ babybus
ใช้พลังธาตุ
ใช้พลังธาตุเหินนภา
ทะยานสู่ท้องฟ้า
ทะยานสู่ท้องฟ้า
แล้ว ไอ้เจ้าเนี่ย ไอ้เจ้าปลาหมึกเนี่ยมันจะ
อ่ะฮ่าฮ่า โจมตีด้วยกระดอง
แน่นเนียนได้ไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลย อีกแล้ว ยังไม่ทันขาดคำอ่ะทุกคนตายยังไม่ทันขาดคำ
babybus ใช้พลังธาตุ อ่ะฮ่าฮ่าโจมตีด้วยกระดอง
หยุด
babybus ใช้พลังธาตุ อ่ะฮ่าฮ่าห้ามหนวดฟาด
What?
แย่แล้ว ยอดฮีโร่ของคุณโดนราชาผู้ชั่วร้ายโจมตี หัวใจของยอดฮีโร่หมดแล้ว โปรดเลือกยอดฮีโร่คนอื่นมาสู้ต่อ
โอ้เหลือคนเดียวแล้วนะ
อ่ะฮ่าฮ่า ข้าหนวดฟาด แย่แล้ว ยอดฮีโร่ของคุณโดนราชาผู้ชั่วร้ายโจมตี เก็บรวบรวมพลังงานกลางอากาศ เพื่อดำเนินการต่อสู้ต่อ คุณต้องการปลุกฮีโร่รายใด
ได้หมดแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
เลือกหนึ่งราย
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วย
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
ปลุกฮี